ลงเขาไปแล้ว
Forza สามห้าศูนย์ ค่ะ คันนี้เนี่ยจัดระบบไฟจากร้านขวัญไปทั้ง หกสิบ วัตต์ แล้วก็ สี่สิบ วัตต์แล้วค่ะ วันนี้ค่ะตามคำเรียกร้องนะคะ แอม comeback กลับมาทำอีกครั้งแล้วค่ะ กับชุดไฟโลโก้ปีกนกนะคะ จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์
ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ดูแลตลอดอายุการใช้งาน
ชีวิตตลอดไป
ถ้าเปลี่ยนสีไฟถึงจะเสียตังค์นะครับผมทำสีไหนมาเปลี่ยนมาเคลมสีนั้นฟรีตลอดอายุการใช้งานนะครับผมครับ
อ่านี่ค่ะ
อ่าฮะ
ไฟโลโก้ปีกนกค่ะ Honda ตอนนี้กลับมาทำอีกแล้วนะคะ
อ่า
จะทำแต่แค่ปีกนกกับ Yamaha เท่านั้น
ใช
ตอนนี้นะคะ
่
โลโก้หลังเราไม่ทำแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว ให้มันเป็น limited ร้านคนที่เอ่อคนที่เคยทำไปก็ถือเป็น limited ไปละกันตอนนี้จะเหลือเป็น
ทำยาก
Honda ปีกนกแบบนี้เลยนะคะ รับประกันการใช้งาน ตลอดอายุการใช้งาน ไฟเสียไฟหมดอายุขาดเข้ามาค่ะ ดูแลเคลมให้พร้อมกับเราทำสายซ็อกเก็ตไว้ให้หมดแล้วนะ นี่ เอาล่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะสนใจอยากจะสวยๆแบบนี้นะคะ กับไฟโลโก้ปีกนกโดดเด่นขึ้นมาแบบนี้ ขอให้มั่นใจในร้านขวัญมะซาวค่ะ เจ้าแรกเจ้าเดียว สวัสดีค่ะ